อ่ะครับผมวันนี้ก็สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะ วันนี้วันพุธวันที่ 12 มกราคมนะครับ วันนี้ก็มาพบกับแอดอีกเช่นเคยนะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมของตลาดกันหน่อยเนาะ เดี๋ยวไปดูที่ตัวของเว็บไซต์ CoinMarketCap กันหน่อยนะครับ ตอนนี้ Bitcoin เป็นยังไงบ้างเนาะ Bitcoin ก็มีแนวโน้มที่จะ สัญญาณเริ่มมีการซื้อขึ้นไปเนาะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูตัวกราฟกันเลยนะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์ทั้งหมดจะมีตัวของ Bitcoin แล้วก็ทองคำนะครับ แล้วก็ Ethereum นะครับ BNB นะ ทั้งหมดก็จะมีอยู่ 4 นะครับ 4 เหรียญกับ3 เหรียญกับ ทองคำด้วยเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูตัวกราฟกันนะครับ ตัวกราฟนะครับ แนวโน้มของ Bitcoin นะ มีแนวโน้มที่จะ กลับขึ้นไปถึงแนวต้านนะครับ แนวต้านบริเวณนะครับ 43,683 ดอลลาร์นะครับ แนวต้านตรงนี้นะครับ แล้วมีแนวโน้มที่จะ ขึ้นไปนะ ไปไซด์เวย์บริเวณนี้สักพักหนึ่ง นะครับ ถ้าเกิดเขาทะลุ แนวโน้ม ตรงราคา 43,683 เหรียญได้ ก็มีโอกาสที่จะเป็นแนวโน้มขาขึ้นไปถึงราคา 52,891 เหรียญได้นะครับ ต้องรอดูว่าเขาจะทะลุตรงแนวต้าน ในราคาช่วงบริเวณ 43,683 เหรียญนี้ได้ไหมนะครับ ถ้าเขาทะลุไปได้ก็มีแนวโน้มที่จะไป ถึงราคา 52,891 เหรียญได้นะครับผม ต้องมารอลุ้นกันนะ แต่ถ้าเกิดเขาทะลุราคา 43,683 เหรียญไม่ได้ มีแนวโน้มที่จะร่วงลงมาถึงเส้นซิโบ 50% นะครับ ก็จะอยู่ที่ 36,240 เหรียญนะครับ ก็แต่เราก็เอาราคา 2 ราคานี้ยังเป็นราคาที่เรา โฟกัสไว้อยู่ให้อยู่เนาะ ถ้าเกิดไม่มีข่าวอะไร มากดดัน bitcoin มากเกินไป แนวโน้มก็อาจจะ เป็นขาขึ้นได้นะครับ แต่ อนาคตเราไม่รู้นะครับ คืออาจจะมีข่าวร้ายๆมากระแทก อีกก็ได้นะครับ ถ้าข่าวร้ายๆมากระแทกอีก มันก็จะทำให้ bitcoin มีแนวโน้มที่จะร่วงลงได้นะครับ โดยเฉพาะ ข่าวเกี่ยวกับ ตัวของธนาคารกลางของเฟดนะครับเวลาที่เขาแถลงข่าวออกมาทีไรนะครับแนวโน้มของตลาดนี่มันจะส่งผลกระทบ ต่อ ตลาดภาพรวมทั่วโลกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นหรือตลาด bitcoin หรือตลาดพวกนี้นี่แหละตลาดคริปโตต่างๆก็ส่งผลกระทบไปด้วยนะครับ ทีนี้ ช่วงนี้นะครับเราก็อย่าเพิ่งเข้านะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับในส่วนของ bitcoin นะ ทีนี้มาดูตัวของ Ethereum นะครับ Ethereum เนี่ยถ้าเราวิเคราะห์จาก เส้น Fibo นะครับคือนะครับเขาลงมาที่เส้น Fibo 38 นะแต่แนวโน้มยังทะลุเส้น Fibo 38 ไม่ได้นะครับอยู่ช่วงราคา 3,022 เหรียญนะครับ ซึ่งยังทะลุไม่ได้ก็ถือว่ายังแกร่งพอสมควรนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเขาทะลุไม่ได้นะครับทะลุเส้น Fibo 38 ไม่ได้ มีแนวโน้มที่จะกลับขึ้นไปถึงแนวต้าน 3,711 เหรียญนะครับมีแนวโน้มที่จะกลับขึ้นไปที่แนวต้านนะครับ 3,711 เหรียญได้แต่ ถ้ามีแรงซื้อขึ้นไปนะครับมีโอกาสขึ้นไปถึงนะแต่ถ้าไม่มีแรงซื้อนะครับ อาจล่วงมาถึงเส้น Fibo 50% นะครับจะอยู่ที่ราคา 2,466 ดอลลาร์นะครับก็เราก็โฟกัสที่ราคานี้เอาไว้ให้อยู่นะครับแต่เราต้องรอดูภาพรวมของตลาดก่อนนะครับว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับ ซึ่ง สถานการณ์ตอนนี้ก็ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ ทีนี้ ให้เรามาดูตัวของทองคำนะ ประกอบว่าแนวโน้มของทองคำเนี่ยจะเป็นแนวโน้มอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูตัวเหรียญของ BNB เนาะเราไปดูตัวของทองคำก่อนนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวของทองคำนะ ทองคำวันนี้มีแนวโน้มซื้อขึ้นนะครับมีแนวโน้มซื้อขึ้นเป็นการกลับตัวระยะสั้นนะครับตัวของทองคำนะมีแนวโน้มที่จะกลับขึ้นไปถึงบริเวณ 1,840 ดอลลาร์ได้นะครับแล้ว มีโอกาสที่จะล่วงกลับลงมา ที่บริเวณ 1,760 ดอลลาร์ได้นะครับซึ่งตอนนี้ถ้าเรามองภาพรวมใหญ่ๆตัวของ ทองคำนะครับยังอยู่โซนของ สามเหลี่ยมปากปิดนะครับเป็นโซนที่สำคัญนะครับซึ่งแนวโน้ม รู้สึกว่าตัวของทองคำเนี่ยจะทำไฮต่ำลงเรื่อยๆนะครับทำไฮต่ำลงเรื่อยๆนะสังเกตเห็นอะไรไหมครับตัวนี้นะครับตั้งแต่ที่เคยไปทำจุดสูงสุดนะครับแล้วก็ ทำ high ต่ำลงเรื่อยๆนะครับ high ต่ำลงเรื่อยๆ high ต่ำลงเรื่อยๆนะครับทีนี้นะครับแนวโน้มที่อาจจะเกิดขึ้นคือในระยะ ยาวนะครับเรามองว่าทองคำมีแนวโน้มที่จะ ร่วงลงนะครับ มีแนวโน้มที่จะร่วงลงต่อได้นะครับในระยะสั้นเหมือนกันนะครับช่วงนี้ก็อาจจะอยู่ในช่วงของบริเวณสามเหลี่ยมปากปิดนะครับ ราคาจะ อยู่ในโซนประมาณ 1,800 กว่าๆถ้าตกลงมาก็จะอยู่ในโซนของ 1,700 กว่าๆ ในบริเวณนี้ก่อนนะครับตัวของทองคำเนาะ แต่นะครับ ถ้าเขาขึ้นไปนะครับ ถึงประมาณ 1,843 เหรียญเนี่ยก็จับตาดูให้ดีนะครับอาจมีแนวโน้มร่วงกลับลงมาได้นะครับก็ถ้าร่วงมารอบนี้ก็จะถึง 1,000 นะครับ751 เหรียญได้เช่นเดียวกันนะส่วนตัวของทองคำนะครับ ทีนี้มาดูตัวของ BNB นะครับ BNB มีแนวโน้มที่จะกลับขึ้นไปที่บริเวณแนวต้าน519 ดอลลาร์นะครับแล้วนะครับ ลักษณะของการขึ้นต้องดูองค์ประกอบของแรงซื้อนะครับถ้ามีแรงซื้อขึ้นไปเยอะนะครับจะมีแนวโน้มที่จะขึ้นไปที่แนวต้าน519 ดอลลาร์ได้แต่ถ้าแนวโน้มมีแรงซื้อไม่เยอะนะครับมีโอกาสที่จะ กลับลงมาไซด์เวย์ตรงบริเวณเส้น38นะครับอยู่โซนราคา421เหรียญเช่นเดิมนะแต่ถ้าหลุด ตรงโซนเส้น 38% นะครับ แล้ว ทะลุลงมานะครับมีโอกาสที่จะร่วงลงมาถึงเส้นที่โบ 50% ราคาที่เราจะต้องโฟกัสรับก็อยู่ที่342เหรียญนะครับผม ก็เราก็ได้วัด กล่องราคาตัวนี้เอาไว้ให้2ตัวนะครับ แต่ตัวของ indicator นะครับ ชื่ออะไรวะลืมเว้ย Moon Hunter Pro เหรอตัวนี้นะครับเป็น indicator ตัวนี้นะครับซึ่ง มัน บ่งบอกถึงสัญญาณการซื้อขึ้นไปนะมีแนวโน้มว่า คนส่วนใหญ่กำลังเข้าซื้อบริเวณนี้นะครับ แต่ถ้าเรามองจาก indicator ตัวนี้เนี่ยมันจะส่งสัญญาณบอกว่ามันมีแนวโน้มที่คนกำลังเข้าซื้อเยอะ ทีนี้เราต้องมาดูแล้วล่ะว่าแรงซื้อเนี่ยเขาจะ ซื้อได้มากน้อยแค่ไหนนะครับทีนี้ถ้าเขาขึ้นไปได้จริงๆก็จะขึ้นไปที่แนวต้าน519 เหรียญนะครับผม สำหรับตอนนี้ถ้าเราดูในภาพรวมใหญ่ๆนะเรายังอยากให้ทุกท่านชะลอ ไว้ก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าเราเปิดตัวของ Indicator นะครับตัวของ CDC นะครับก็ยังเป็นแนวโน้มขาลงอยู่นะครับซึ่งยังส่งสัญญาณ สีแดงอยู่นะครับยังไม่มีสัญญาณที่จะให้เข้าซื้ออยู่นะครับตัวของ Indicator CDC ยังบ่งบอกว่า อย่าเพิ่งซื้อนะครับ ยังไม่เขียวยังไม่ซื้อนะครับก็เหมือนกับคุณลุงเขาบอกนะ ทีนี้ ก็ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็เหมือนกันนะถ้าเราดูตัว indicator เนาะ CDC นะครับก็จะเป็นสีแดงนะครับเป็นสีแดงซึ่งยังไม่มีสัญญาณ เข้าซื้อเหมือนกันนะครับบริเวณนี้เนี่ยมันเป็นจุดที่ยังเสี่ยงอยู่นะครับต้อง ทับมือไว้ก่อนอย่าเพิ่งเข้าซื้อนะครับเพราะว่าตลาดมันยังไม่ชัดเจนนะตัวของ Ethereum ก็เหมือนกันนะครับรอให้ตลาด ชัดเจนก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยเข้า นะครับผม ตัวของ bitcoin ก็เช่นเดียวกันนะครับ ยังเป็นสีแดงอยู่เหมือนกันนะก็รอให้ตลาดชัดเจนก่อนนะทางที่ดีคนที่สะสมเหรียญนะครับ รอให้มันร่วงลงมาอีกก็ได้ถ้ามันอยากร่วงนะก็มารอเก็บของอยู่ที่แถวๆบริเวณ 36,000 ถ้าเขาร่วงลงมาได้แสดงว่า เราจะได้ของที่ถูกมากเลยนะบริเวณที่ราคา 36,000 กว่าๆนะครับเราราคาโซนนี้เลยนะเส้นสีเหลืองเส้น 50% นะครับถ้าเขาลงมาได้นี่ เก็บเลยนะครับ สายสะสมเป็นเหรียญนะมันเราไม่ได้ไปเล่นในฟิวเจอร์นะครับเราเก็บสะสมได้นะ ก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาดูในตัวของ โปรแกรม MT4 ตัวนี้จะเป็นตัวของ line chart นะครับ line chart เนาะ ไหน line chart เดี๋ยวมาดูตัว line chart ของ BTC หน่อยเนาะ line chart ของ BTC เนี่ย มันมีสัญญาณเนี่ย ตัว RSI เนี่ยมันบอกว่าจะขึ้นก็จริงนะมันลงมาถึงเส้น 30% แล้วนะครับตัวของ BTC นะ Bitcoin นั่นแหละ นะครับแต่นะครับมีแต่นะ แต่จะขึ้นระยะสั้นเท่านั้น มันอาจจะลากนะครับมันอาจจะลากเป็นแนวโน้มการที่ลากลงได้นะครับโดนลากลงได้นะก็ สัญญาณยังไม่ชัดเจนเราก็อย่าเพิ่งเข้านะครับตัวของ Bitcoin นะในโปรแกรม MT4 ก็เหมือนกันนะครับ มาดูตัวของทองคำกันบ้างนะครับทองคำก็เหมือนกันนะ เดี๋ยวมันขึ้นไปถึงบริเวณแนวต้านจุดนี้ก็มีแนวโน้มที่จะร่วงกลับลงมานะครับเพราะว่ามันยังอยู่ที่บริเวณสามเหลี่ยมปากปิดอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้ สำหรับวันนี้นะครับเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ ในคลิปถัดไปนะครับในคลิปหน้าเดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตในส่วนของราคาตลาดคริปโตให้กับเพื่อนๆทุกท่านอีกเช่นเดิมนะครับก็นำไปพิจารณากัน ก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับพิจารณากันให้รอบคอบนะครับเพราะว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับในตลาดคริปโตมีการผันผวนสูงนะครับ ต้อง บริหารการลงทุนให้ดีด้วยนะครับ สำหรับวันนี้แอดขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับ ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe กดไลค์กดติดตามก็ กด Subscribe กดไลค์กดติดตามช่องของแอดเอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปวันนี้แอดขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ